ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก ใช่ คุณแม่เนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็นคนนครพนม คุณพ่อเป็นคนเพชรบูรณ์ แม่เนี่ยเป็นเวียดนามอพยพ เป็นเอ่อเป็นเวียดนามอพยพที่มาโตที่มาโตในไทยเป็นซีรีส์แรก คุณคุณยายเนี่ยพายพายเรือข้ามจากเวียดนามมา แล้วก็มาคลอดคุณแม่ที่ไทยอย่างเงี้ยใช่ก็เรียนเอ่อที่เพชรบูรณ์ตั้งแต่ จำความได้ตั้งแต่อนุบาลเลยจนไปถึงมสามก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพใช่เพื่อที่จะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ไปลองสอบดูแล้วก็เลยติดใช่ติวปีหนึ่งอะครับ เคยเป็นบีบอยแต่ว่าสุขภาพร่างกายไม่ดีอะเข่าเรามันพังอะเรามันแก่แล้วอะ มันก็เลยว่าคงมันคงไม่ใช่ละ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบดนตรีมากครับตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเอ่อเริ่มฝึกจากกีตาร์ เป็นผมชอบเสกโลโซ <laughs> ผมผมรักพี่เสกนะครับถึงแม้พี่เสกจะจะชอบเล่นไพ่ยูกิก็ตามอ่ะชอบร็อกมากฟัง Slipknot ฟัง Limp Bizkit ฟัง Linkin Park เด็กๆใน generation ปี สองพัน สองพันสอง นะครับใช่แล้วก็จะมี ดี เจ Scratch เป็นตำรวจด้วยเป็นเอ่อ ดี เจ เปิดเพลงด้วย ดี เจ Scratch ก็ได้ beatbox ก็ได้แรปสดก็ได้ เอ่อ <laughs> เล่นตลกก็ได้ทวงเงินกู้ก็ได้ อะไรเงี้ย แต่ที่ชอบที่สุดเลยคือ ชอบ entertain คนอื่น พอฝึก beatbox แล้วมันอยู่ตัวเนี่ยเราเอาเวลาที่จะฝึก beatbox เนี่ยไปหา ข้อมูลอย่างอื่น input ข้อมูลอย่างอื่นใช่ input ข้อมูลอย่างอื่นเช่น เรียนดนตรีเพิ่ม หรืออย่างตอนนี้ก็เอ่อทำทีมกับคู่หู beatbox เหมือนกันครับชื่อมิตรโมชดาราเป็นแชมป์ beatbox ปี สองพันเจ็ด หน้าตาอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดครับแต่ว่าการที่เราจะขึ้นมาเป็นศิลปินมืออาชีพเราปฏิเสธไม่ได้ว่าลุคเป็นสิ่งเป็นสิ่งจำเป็น ผมเคยเริ่มเส้นทางสายนี้ตั้งแต่แข่ง Rap Battle ปี สองพันห้า โดยการใส่กางเกงบอลตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อยืดตัวหนึ่งขึ้นไปแข่งแล้วก็ชนะ แต่พอเราอยู่บนเวทีที่มีคนรู้จักเรามากขึ้นเขาเสียเงินมาดูเราอ่ะ เขาเสียเงินค่าบัตรมาเสพ มาเสพความสามารถเรามาเสพความสุขเราอ่ะ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องแต่งแต่งกายเพื่อให้เกียรติเขาเหมือนเราจะไปจะไปบ้านผู้หญิงคนนี้แล้วแบบเราชอบมากเลยอ่ะเราไม่สามารถที่จะเดินไปโดยใช้แค่ผ้าขนหนูกับถุงยางหนึ่งอันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เราจะต้องแต่งตัวอย่างเต็มที่เพื่อให้เกียรติเขาและพ่อแม่เขาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนที่คิดจะดัง จิตใจเขาจะวนเวียนอยู่แค่จะดัง จะดัง คนมาเสพงานคุณน่ะเขาไม่ได้ดูหรอกว่าคุณจะดังไงอ่ะเขาดูว่าคุณจะให้ความสุขเขามากขนาดไหน แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเวลาผมคิดภาพตัวเองเนี่ยซึ่ง character เป็นคน comedy เป็นคนตลก เราเห็นภาพตัวเอง ตอนผลงานมันเสร็จออกมาแล้วเนี่ยในอากาศเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบตลกตัวเองจังเลยอ่ะไอ้นี่แม่งบรรลัยมากเลยอ่ะครับการที่ต้องต้องเดินทางสองทางคือ เส้นทางราชการกับ entertainer ด้วยเนี่ยต้องจัดต้องจัดลำดับความสำคัญดีๆครับ เขาสนับสนุนนะ
จะเป็นเครื่องมือในการปราบโจร beat แปลว่า
จังหวะ
จังหวะจะโคนอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลุก
ขอบคุณนายนะครับ
นี่คือ beatbox การที่ตำรวจรู้จัก beat การที่ตำรวจรู้จัก box คือการเข้าไปอยู่ในตู้ box กล่อง เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เพราะว่าพอบอกว่าจะเป็นดีเจเนี่ย แม่เขาแบบส่ายหัวแล้วอะเราทำเนี่ย มันอาจจะไม่สมวัยก็จริง แต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมมันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ใครเดือดร้อนและที่สำคัญก็คือมันเป็นสิ่งที่รัก และที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นรายได้เสริมที่ดีตำรวจเป็นอาชีพหลักรายได้เสริม นักแสดงเป็นอาชีพเสริมรายได้หลัก หกปีอะครับเอาเงินก้อน ก้อนใหญ่เลยอะก็ถือว่าใหญ่นะ แล้วก็ เงินแสดงบ้างเอาไปให้แม่เขาแล้วก็ฝากไปในรายการในแอมว่าขอบคุณมิตรมากนะครับที่ คอยย้ำเตือนความเชื่อหลายๆอย่างที่ผมมองไม่เห็น เพราะว่าตอนแรกที่จะทำเพลงลืมเนี่ยตัวผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าแต่งทิ้งไว้นานแล้วแล้วจน หมดไฟแล้วอ่ะ เหมือนแบบ เราเคยรักผู้หญิงคนนึงแล้วแบบเราเลิกรักเขาไปแล้วอ่ะ แต่มิตรเนี่ยก็พาผู้หญิงคนนึงมาตื้อผม ผมทนไม่ได้ ผมมาขายเชียงใหม่ครับ ได้เนี่ย เอ็ม วี เพลงลืมเนี่ย เราจะออกประมาณต้นปีเพราะว่าเราจะลงทุนเองถ่ายเองจ้างนักแสดงเอง เอ่อครับเจ๊งเองด้วย
ถ้าไปอยู่แกรมมี่ตอนนี้
ถ้าเงินเยอะก็ไปครับ <laughs> ป่าครับเอ่ออาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินแต่ว่า
เออ
ถ้ามีถ้ามีคนมาเห็น มาชอบที่ชอบชอบในความเป็นเราอ่ะ
เออ
ไม่ใช่แบบอยากจะเอาเราไปไปปั้นไปทางทางอื่น เราก็เราก็ยินดีหรือว่าถ้าเกิดว่าเขามีเงื่อนไขที่ดีที่จะทำให้เราพัฒนาศักยภาพในการเป็น entertainer แล้วก็พร้อมที่จะอยู่กันอยู่กับอยู่กับสิ่งที่เรารัก ที่สำคัญเลย คุณต้องหาต้นแบบเราจะก่อนที่เราจะได้สไตล์ตัวเองเราจะต้อง copy character ก่อน ส่วนนี้ทั่วโลกทั่วโลกใช้หมด อ่าอาจจะมีแบบ นานๆผมมาทีอันนี้ผมได้ผมได้จากการที่ได้ฟังข้อคิดจากครูโรจน์ซึ่งเป็นครูสอนร้องเพลงที่แกรมมี่สอนทางพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกพี่ตูนบอดี้สแลม คุณดาเอนโดฟีน เขาบอกว่าจะต้องมีต้นแบบก่อนแล้วต้องก๊อปปี้ก่อนพอก๊อปปี้ให้เหมือนได้สิ่งที่เหมือนแล้วเนี่ย มานั่งประมวลหาเอกลักษณ์ของเรา ใช่ ถ้าน้องๆอยากจะเรียน beatbox เพื่อที่จะเอาไปจีบหญิง พี่ว่าน้องเลิกเถอะครับ เพราะว่าการที่เราจะ เรียน beatbox ได้เนี่ย เราแค่รัก beatbox ไม่พอ เราจะต้องตกหลุมรักมันด้วย เพราะการที่เรา เหมือน beatbox เป็นผู้หญิงอ่ะแล้วเราตกหลุมรักเขาแล้วอ่ะจะถอนตัวไม่ถอนตัวยังไงมันก็ถอนไม่ขึ้นอ่ะ มันเหมือนแบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆแล้วแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วอ่ะ เพลงนี้โชคดีมากตรงที่ว่ามิตรเนี่ยเขาเห็นเห็นว่ามันเพราะก็เลยหยิบมาทำใหม่ แล้วให้พี่หนึ่ง อี ที ซี เป็นคนทำดนตรีให้เรา
ลืมลืมฉันลืมไปก่อนใช่ไหมครับ
ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย ไม่ใช่ครับลืมอยากจะลืมอยากจะลืมคนหนึ่งคนไม่อยากสับสนวุ่นวายมากไปกว่านี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลต่างว่าไง ให้พี่อัดรายการอยู่รายการ I AM อ่ะ ไอเชี่ยมึงไม่รู้จักรายการ I AM เหรอวะ เขาดังมากเลยนะเว้ย เอ่อโทษทีครับเพื่อนผมมัน เพื่อนผมมันเกรียนมันไม่รู้จักรายการ I AM อ่ะ แต่โทรมาจริงๆนะครับ โทรมาจริงๆนะครับ
Here we go!